ตันตอนจบของกรรมฐานสี่สิบคือได้แก่อรูปสี่คำเอาว่ารูปนี้ก็หมายถึงว่าการพิจารณาไม่มีรูปเพราะนั้นว่าพระกรรมฐานสี่สิบไม่จบกันวันนี้ <c oughs> อารูปสี่ก็ได้แก่อรูปปชานที่เคยทราบกันอยู่แล้วว่าบุคคลใดท่านได้รูปปชาน <c oughs> แม้ถ้าเวลาจะตายทรงจิตอยู่ในรูปฌานตายแล้วก็เป็นรูปรภพอย่างกับท่านอาจารย์ทั้งสองพระองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือท่านอาราดาบทรท่านทัตกดาบทตทั้งสองท่านในเวลาจะตายแท่งเข้าฌานเป็นรูปฌานเพราะเวลานั้นคาว่านิพพานยังไม่มีต่อมาองค์สมเด็จพระจิเนสีทรงค้นคว้าถึงอริยสัจ พบอารมณ์ของพระนิพพานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วยิงได้ทรงระลึกถึงท่าอาจารย์ทั้งสองว่าหักว่าท่านอาจารย์ทั้งสองผู้ทรงอรูปฌานถ้าฟังพัธะธรรมเทศนาขาองค์สมเด็จพระพิชิตามานเพียงโดยย่อเพียงจบเดียวไม่ต้องเทศมากก็จะได้บรรลุอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลทันที ทางนี้เพราะว่าอารมณ์ประชานมีอารมณ์ละเอียดคล้ายๆะนิพันธ์แต่ได้ว่าท่านอาจารย์ทั้งสองเป็นอารูปพระบพรมเป็นพรมที่หายตนะสําหรับเห็นและสําหรับฟังไม่ได้แล้วสมเด็จพระองค์สมเด็จพร,รบาบที่แก้วจึงได้ทรงพระดำริว่าอาจารย์ของเราทั้งสองเป็นผู้ชีบหายจากความดีเสร็จแล้ว คำว่าชีบหายจากความดีก็หมายถึงว่าไม่มีโอกาสที่จะรับความดีต่อไปต้องเป็นพรมอยู่อย่างนั้นจึงกว่าจะหมดกําลังของชยัยก็ต้องกลับมาเกิดใหม่เป็นที่น่าเสียดายคนที่จะได้บรรลุมารคผลก็ไม่ได้สำหรับสำหรับอรูปฌานี้ถ้าหากว่าบุคคลอั่งหลายผู้มีความฉลาดในการปฏิบัติททองจิตเข้าึึอารูปฌาน แล้วก็ใช้วิปสัสสนาญาณเขาองค์สมเด็จพระพิชิตามารเข้าช่วยก็มีเวลาไม่ช้าก็จะได้สําเร็จอรหตัตผลถ้าสําเร็จเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระนาคาม,มีขึ้นไปก็จะได้ปฏิสัมพิทายาณจัดว่าเป็นฌานที่มีความสําคัญมากไม่ยามปกติองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงใช้ เวลาที่อง์สมเด็เพจพระจอมไตรปรมศัสดาจะทรงดับขันธ์ข้าสู่ทัพปริณิพนธ์ก็ทรงเริ่มเข้าตั้งแต่ชั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เป็นรูปปรชันห้าหกเจ็ดแปดเป็นอารูปปรชันเมื่อจิตเข้าถึงอรูปปรชันมีอามรมณ์ละเอียดระงับทุกขเวทนาในถึงที่สุดจิตนั่งจิตมีความสบาย พเพราะว่าทุกขเวทนาทางกายไม่สามารถจะรบกวนใจได้เมื่อทรงอยู่เมื่อจิตมีความสมบายเต็มที่องค์สมเด็จพระมหามุนีก็ถอยลงมาอยู่ในชานสี่ของรูปฌานซึ่งเป็นชานที่จะพึงออกจากกายหลังจากนั้นดวงหาไทยขององค์สมเด็จไปจอมไตรบรมศัจสันดาหที่เต็มบริสความบริสุทธิ์ก็เคลื่อนออกจากพระวรกายไปสู่พระนิพพานยุ่งไหม กฟังอย่างนี้รู้สึกว่ายุ่งไหมที่พูดมาแล้วพูดเป็นสำนวนตำราฟังแล้วอยากจะหลับแต่ท่านอยากจะหลับพระปลากรม่ทราบพระเวลานี้คนพูดอยากจะหลับเพราะมันเพลียเอาเด้ก่อนอยาจะหลับก็พูดกันเสร็จจบได้ก่อนก็เรียกฟังคนอยากจะหลับพูดก็แล้วกันมาพูดถึงการปฏิบัติในรูปฌาน เรื่องการปฏิบัตรริในรูปฌชานจนถึงก็ต้องถึงพวิปัปะสสนาปฏิสัมภิทายานวันนี้คงไม่มีเวลาพูดไม่จะมีเวลาก็ไม่ทราบถ้าไม่มีเวลาจะพูดแล้วก็อยากจะรู้ก็ไปดูโน่นสมาบัติแปดซึ่งมีคัดเศษอยู่แล้วถือว่าสมาบัติหนึ่งถึงสมาบัติแปก็ได้พูดถึงปฏิสัมภิทายานไปเลย พราะตามธรรมดาถ้าพูดสด่วนใดพูดทั้งชาญโลกีก็ยังพูดทั้งชาญโลกุตระไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยให้มันดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจจะได้หาได้ง่ายๆไม่ต้องไปวิ่งไปหาใหม่อีกทีนหนึ่ง <c oughs> สำหรับอรูประชาในมีสี่อย่างคือ 1. หนึ่งอากาศสานัญจายตนะพิจารณาอากาศสองวิญญาณน,นัญจายตนะพิจารณาวิญญาณ สามารถกินจัญญายตนะพิจารณาว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลนะือสี่ในว่าสัญญานาสัญญาเจตนะเป็นตัวจบเรยกว่าในเมื่อวันรู้แล้วว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือก็เลยทําเป็นคนที่มีสัญญาหรือไม่มีสัญญาร่วมกันจะว่ามีความจำไอ้สัญญาแปลว่าความจำจะว่ามีความจําก็ไม่ใช่ไม่มีความจําก็ไม่ใช่คือใจไม่ติดใจอะไรทั้งหมด สำหรับที่ท่านฝึกอรูปฌานสี่ก็เพราะว่าเป็นคนที่เห็นว่าขึ้นชื่อว่ารูปเป็นปัจจัยของความทุกข์ทุกทั้งหลายแหล่ที่มันจะเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นสำคัญความหิวเกิดขึ้นก็เพราะรูปความหนาวความร้อนความกระหายใดนๆนนเกิดขึ้นก็เพราะรูปความป่วยไข้ไม่สมบายเกิดขึ้นก็เพราะรูป การถูกเิ็นทาว่ารายการทสนเสริญเยินยอความสุขความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นกับพารูปในการตายที่เข้ามาถึงก็รูปรูปมันตายเป็นอนุว่าอาการที่เป็นปัจจัยของความทุกข์ทั้งหมดที่ไม่เกิดขึ้นกับเราก็เพราะอาศัยรูปเป็นสําคัญถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรามาหิวอาหารถ้าเราไม่มีรูปจะอะไรมาปฎิจาระปัสาวะ ถ้าเราไม่มีรูปจะเอาอะไรมามีความรู้สึกว่าหนาวว่าร้อนถ้าเราไม่มีรูปจะเอาความป่วยไข้ไม่สบายมาจากไหนถ้าเราไม่มีรูปจะความตายมาจากไหนเป็นอันว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่เจริญอรูปฌานนี้ท่านเป็นคนไม่ต้องการรูปเห็นว่ารูปเป็นโทษนี่คล้ายอารมณ์พระอราหันต์ไหมบรรดาท่านทั้งหลาย แต่จะพูดกันไปจริงๆแล้วก็บางทีบางคนเมื่อทำเขาทั้งจุดนี้ก็เลยคิดว่าตัวเองเป็นพระรหันเพราะอะไรเพราะในวนสัญญาณาสัญญายตน,นะมันก็ได้แก่สังขารุปเปฆายานมีสภาพเหมือนกันแต่ว่าท่านไม่ตัดจริงท่านเฉยเอาเฉยเฉยคือไม่รู้ไม่ชี้ไม่ได้ตัดไม่ได้สังหารศัตรูให้พินาศไป เป็นแต่เพียงว่าันศัตรูจะมามาอย่างไงก็ช่างฉันไม่เปิดประตูรับเท่านั้นเองเมื่อศัตรูเธอกินเลสมันก็คอยอยู่หน้าประตูถ้ามีโอกาสออกไปหามันม่อไรมันก็ฟัดเมื่อนั้นฉะนั้นที่ท่านดีทรงในรูปชานยังไม่ใช่พระหันตพ์ก็เป็นชาญโลกีอารมณ์ชาญโลกนีนี่มันมีการขึ้นการลงสุดแล้วแต่ร่างกายอย่างหนึ่ง ส่วนแล้วแต่กําลังใจอย่างหนึง่งยังต้องระมัดระวังเหมือนกับคนที่เกาะเอ่อที่จับเสือกดคอเสือเขไว้หรือว่ามัดเสือเขไว้ถ้าเผลออะไรมือหลุดด้วยที่มัดมันหลุดเสือกัดตายเหมือน,นั้นเป็นอันว่ชาโลกีไว้ใจอะไรไม่ได้ นั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาเมือ่อทรงศึกษากับท่านอาราดาบทเลาทักกันดาบทท่นานก็ได้สมาบาัติแปดเหมือนกันแต่พระองค์สมเด็จพระพิจิตธรรมานทรงพิจารณาแล้วว่าโอ๋นอสมาบัติแปดนี่เป็นชาละเอียดจริงแต่ก็ยังไม่ยิ่งไปกว่ากี่ออำนาจของกิเลสยังไม่สาม,มารถจะตัดกิเลสเป็นสมุทเฉตปาาระหันได้ยังมีปัจจัยแห่งความเกิดยังไม่พ้นทุกข์ ยังไม่เป็นเหตุให้เกิดความสุขจริงเหตุฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ายังได้ทรงลาท่านอาจารย์ดังสองไปสแสวงหาได้พระองค์เองยังได้มาใหม่คืออริยสัจสี่เป็นเครื่องตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉทะหารมีฟังไปแล้วก็ระวังให้ดีนะ้วคนพูดง่วงนอน ความจริงมันเองง่วงมันเพลียจัดวันนี้มันรุมงานมันหนักกลางคืนก็ไม่ค่อยได้หลับไม่มีเวลาหลับไม่เต็มชั่วโมงดีที่แล้วมามาตอนนี้หนังตาบนมันก็หนักหนังตาล่างมันพุ่งอไปหนังตาบนมันกดลงมาแต่ก็พยายามแข็งใจพูดมันจะไปท่านไหนกันบ้างก็ไม่รู้ตอนนี้แล้วก็มาพูดกันถึงอาการของชันสี่เวลามันไม่มากนัก ได้ความจริงมากไม่มากก็ไม่เป็นไรแค่แนะนํากันผลที่จะได้หรือไม่ได้มันอยู่ที่ท่านแล้วผลมันไม่ใช่อยู่ที่คนพูดคนพูดมีหน้าพูดคนฟังมีหน้าที่รับฟังฟังแล้วปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติมันก็เรื่องของท่านหรือว่าท่านนําไปปฏิบัติได้หรือไม่ได้มันก็เรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของคนพูดแม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็ทรงตัดว่าอาคาตาโรตถาคตา ตาถาคตไปในเพียงผู้บอกเท่านั้นเมื่อบอกแล้วท่านทําตามถึงขั้นมันก็มีผลท่านทําตามไม่ถึงขั้นนั้นมันก็ไม่มีผลก็ไม่ทําตามเลยก็ไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาเลย <c oughs> เป็น <c oughs> อันว่าสิ่งต่างหลายเหล่านี้มันเป็นปัจจัยที่มีความดีหรือไม่มีความดีได้มันอยู่ที่ตัวท่านเป็นผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่อยู่ที่คนสอนคนสอนเป็น,นเพียงชี้แน,นวทางเท่านั้นแล้วแนวทางการสอนนี่ก็เป็นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาแล้วไม่ใช่ของผมเลยผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาพูดให้ฟังแต่พูดละเอียดหรือไม่ละเอียดก็ไม่รู้ถ้าพระพุทธเจ้าพูดเองท่านพูดดีกว่านี้มากท <c oughs> ีนี้ก็มาคุยเรื่องตัวของฌานเลยนะ อากาสารน,นัญจาเยตนาชานก่อนที่จะเจริญอรูปฌาชาโอ้ลืมบอกไปนิดหนึ่งว่าอรูปฌชาสีนี้เป็นกรรมฐานกลางเือกรรมฐานกลางก,กลางจะใช้ได้กน่คนพุทธริตมีอยู่สิบอย่างเดือนหนึ่ง,งปัทวีกสินธาตุดินสองอาโปเกสินธาตุน้ำสามวายโยกฐินธาตุลม สี่เตโชกสินธาตุไฟห้าอากาศสินอากาศธาตุหกอาลกณสินแสงสว่างเจ็ดอากาศสารัญจายตนะแปดวิญญาณัญจายตนะเก้าอกินจัญญายตนะสิบเนวสัญญานาสัญญายตนะสิบอย่างนี้เป็นกรรมฐานกลางไม่เลือกจริของบุคคล บุคคลที่จะมีจริตอย่างใดก็ตามสามารถปฏิบัติได้ผลเหมือนกันหมดความจริงพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดไว้ทุกอย่างสำหรับกรรมฐานที่เหมาะกับจริตในหกอย่างนั้นมีเป็นกรรมฐานสามสิบกองแต่ดูว,ว่าสำหรับนอกจากสามสิบกองอีกสิบพระพุทธเจ้าทรงวางไว้บอกว่าทุกจริตปฏิบัติได้อันนี้เป็นความรอบคอบของโค์ ก็อย่าพูดกันไปเลยอยาจะรู้เรื่องจริตก,ก็ไปดูคัสเซจริตก,ก็แล้วกันเลสีเวลาเปล่า,ลานี่การที่จะเจริญอรูปไปฌานีต้องได้กสินอย่างใดอย่างหนึ่งเสียก่อนอย่างเดียวแบบศึกษาในทิฏฐิคุย,ยานไม่ต้องได้กสินมากเอากสินอย่างเดียวแต่ความจริงได้กสินอย่างเดียวหรือกสินสิบกองนี่มันก็เท่ากันผมไม่เห็นมีอะไรยาก แต่ครองแค่กองเดียวอย่างใดอย่างหนึ่งอีกเก้าอย่างมันก็กล้วยน้ำว้าสุกถ้าเดียวเดียวมันก็ได้อารมณ์มันเหมือนกันไม่มีอะไรแตกต่างกันแตกต่างแต่สีแลักษณะเท่านั้นไอแบบที่เรากินข้าวเป็นที่อย่างเขาจะใส่จานมาแล้วก็กินได้ใส่ชามมาแล้วก็กินได้ใส่โถมาแล้วก็กินได้ใส่กระทนมาแล้วก็กินได้ใส่กระมังมาแล้วก็กินได้ มันก็กินได้อาการกินมันเหมือนกันแปลกกันแต่ผ้าชนะเท่านั้นในกรสินสิบอย่างนั่นก็เหมือนกันอารมณ์มันทรงตัวอย่างเดียวกันแปลกแต่แต่ว่านิมิตรที่จะปรากฏเท่านั้นเองมันของกล้วยๆนี่การชํานาญในกรสินหนึ่งแล้วก็ต้องชานาญในกรสินอีกเก้า้วยรวมเป็นสิบถ้าปล่อยทอดทิ้งไว้โดยไม่สนใจคิดว่าเก้าอย่างไม่มีความหมายผมไม่ว่าแท่โง่หรอก แต่คิดว่าท่านฉลาดไม่พอก็ทําอย่างเดียวมันยากถ้าต่อไปไม่ง่ายใช้เวลาน้อยกว่าทําอย่างเดียวคล่องท้งเยอะแยะถ้า <c oughs> อย่างเดียวคล่องจริงๆเข้าชั้นออกชั้นได้ตามสมบายจะเมื่อไรก็ได้แล้วก็อีกเก้าอย่างนั้นความจริงผมให้เวลาอย่างมากๆทักสิบวันไปไงมันไม่ถึงไม่ถึงเลย วันหนึ่งก็ควบภาพไปตั้งดีไม่ทีจบเลยที่ก็ทำกันจริงๆนะที่ผมเคยบอกแค่เวลาไปเดือนสองเดือนผมก็พูดส่งไปสำหรับคนขี้เกียจแต่คนกระยันเอาจริงเอาจริแล้ว่าพูดพลาดพูดพลาดพูดพลาดพดดีวันเดียวละสิบอีกเก้ากองไม่เหลือเลยมันก็เป็นอารมณ์มันเดียวกันมันไม่มีอะไรแบบกินข้าวนั่นแหละ มันจะมาชามแบบไหนก็ช่างมาันเถอะว่ากินเหมือนกันตากเข้ามาใสา่ปากเคี้ยวเคี้ยวกลืนมันก็หมดเรื่องใช้ภาชนะนี่เราไม่ได้กินเข้าไปด้วยนี่อันนี้สําหรับกระสิงก็เหมือนกันอารมณ์มันอย่างเดียวกันมันจะแตกต่างกันยังไงแล้วพูดกันไปจับกระสิงกองใดกองหนึ่งขึ้นมาตามที่คล่องแล้วจับนิมิตขึ้นมาให้ทรงชานสี่จะไปบ่นไม่ยากนะถ้ายากแล้วมันแยมใช้ไม่ได้ แต่ยังกระสินยังยากอยู่ยังมาหยิบอรูปฌานเมื่อจับภาพกระสินเพ่งกสินนิมิตถึงฌานสีส่ทรงตัวมันก็ทรงอยู่แล้วอ่ะล่องนี่มันนึกมอะลรปั๊บเดียวไม่เสียเวลาไม่แต่ซึ่งวินาทีปรากฏชัดเพิกภาพกระสินหายไปปฏิบัติในอากาศสารนันจาเจตนะจับอากาศขึ้นมาแทนถือว่าอากาศนี่กว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดไม่ได้ชั่นใด ไอ้ร่างกายของเราที่จะเกิดเองมันก็หาที่สุดไม่ได้ฉะนั้นไม่กันฉะนั้นร่างกายนี้นั้นถือว่าเป็นศัตรูใหญ่สําหรับเราเราไม่ต้องการมันอีกอย่าลืมนะว่านี่ผมผสมนี่ปรสนานด้วยนะว่าไปเลยกินทีเดียวไม่ต้องไปเติมน้ําปลาไม่ต้องเติมน้มําส้มไม่ต้องเติมน้ําตาลใส่มันไปพร้อมไปเลย <c oughs> เห็นว่าร่างกายขวงเรานี่มันก็มีสภาพกว้างใหญ่ไพศาลในการเกิด ถ้าเรายังเกาะติดอยู่ในมันอยู่เรายังมีความพอใจอยู่ยนในมันในบรรยูมันก็เกิดแบบนี้ให้เป็นทุกข์แบบนี้อยู่ตลอดกาลตลอดสมัยเราไม่ต้องการเราจะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพเหมือนอากาศคือมีลมว่างจากจิตของเราเราไม่ต้องการร่างกายอีก ร่างกายอย่างนี้ไม่เอาอากาศมีความกว้างใหญ่ไพสันหาที่สุดมีได้ชั้นใดเราก็ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการร่างกายเหมือนกับอากาศในอากาศที่ไม่มีก้อนดินฉะนั้นไอ้ร่างกายเหมือนกับก้อนดินความรู้สึกเราเหมือนกับอากาศเราก็ถือว่าอากาศในวงการอากาศนี้ที่ในจิตใจของเราไม่มีก้อนดินคือร่างกายติตใจอยู่ เท่านี้ให้จิตทรงสี่เป็าอาชาสี่เป็นเอกาตามรมะทุวันเดียวก็ได้ไม่ใช่วันเดียวละคราวเดียวครั้งเดียวตั้งเวลาไว้ครึ่งชั่วโมงสิบนาทีาทยี่สิบทีก็แปวแล้วอารมณ์มันทรงตัวจิตมันทรงจงตั้งอาการชินจะอยู่จะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะไปไหนมาไหนก็ตามจิตใจไม่มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเสแล้ว เราไม่สนใจร่างกายเหมือนกับเราไม่สนใจอากาศเพราะากาศได้ความจริงเราไม่ได้สนใจมันมันจะเป็นหลุมบันบอในอากาศที่ไหนยังไงเราไม่รู้เราไม่เคยสนใจไปแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆไปชั้นใดอารมณ์ใจที่โผล่พันในอากาศสาันรนัญชัยตนะก็เหมือนกับใจที่โผล่พันอยู่ในอากาศคือมันมีสภาพว่างรวมความความต้องการในร่างกายไม่มีอีก ต่อไปสิ่ชีวสาร่างกายที่เป็นวัตถุธาตุอย่างนี้จะไม่มีสําหนับเขียนสำนับจิตเราเราจะปล่อยจิตของเราให้ว่างเพ่งคว้างอยู่ในอากาศเสม่เกาะอยู่กับกายเท่านี้ไม่มีอะไรยากและในเมื่ออาการอย่างนี้คล่องโอโถใจคล่องจริงๆเอาอย่างช้าที่สุดก็สามวันมันก็คล่องความจริงมันคล่องตัง้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าชานสีมันทรงตัว ไอชั้นแปดเนี่ยนี่มันไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ชั้นแปดชั้นเปิดหอกนชั้นสี่คือจับอรูปให้ทรงอยู่ในชั้นสี่ไอชั้นจริงๆก็ชั้นสี่นั่นเองแต่จับ่วนที่ไม่มีรูปเท่านั้นนี่พูดกันตามแนวปฏิบัติมีต่อไปก็ว,ญญวิญญาณัญจายตานะไอวิญญาณนี่เ็าเท่าความรู้สึก ถ้ายังมีร่างกายอยู่เพียงใดก็มีความรู้สึกห่วงว่ามันหิวมันรอ้อนมันหนาวมันกระหายมันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้แต่งตัวอย่างนั้นแต่งตัวอย่างนี้จึงจะเหมาะสมไอ้วิญญาณความรู้สึกนี้ตัดไปเสียบอกยาไปยุ่งกับร่างกายของมันร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างของมันเถอะ มันจะกินเชิญมันกินไปก่อนมันจะนุ่งผ้าเชิญมันนุ่งไปก่อนมันจะพกหัวเชิญมันพกไปก่อนเท่าที่มีเท่าที่หาได้ไม่กระเสกกระสนเพราะอะไรเพราะว่าชิ้นชี่ความรู้สึกทางกายนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพราะอะไรเพราะว่าจะปนเปล่าร่างกายมันจะเพียงใดก็ตามทีมันก็แก่มันก็ตายอยู่เท่านี้มันก็มีทุกข์ ถ้าเราไปสนใจมันมากเกินไปมันก็ไ้พ้นจากความทุกข์ก็ไม่สามารถเจริญเล่นมันได้นี่ก็เลยทําใจไม่สนใจกับความรู้สึกทางกายที่เรียกันว่าวิญญาณเสียมันจะรู้สึกยังไงก็ช่างเข้มันใจไม่เอาด้วยแล้วแกอยากแกนุ่งแกเกงสวยๆแกก็ไปหาเอาสิฉันไม่ไปแกอยากจะกินหมูเห็ดเป็ดไก่ก็เชิญไปหาเอาฉันไม่ไป ในเมื่อใจมันไม่ไปที่อย่างเดียวกายมันจะไปได้อย่างไงก็รวมความว่าทำลายความรู้สึกทางกายเสียด้วยอกำลังใจที่เรียกว่าวิญญาณคือความรู้สึกเอาความรู้สึกอันนี้ที่ที่เกิดขึ้นมาจากจิตใจเข้าไปผัดผหายความรู้สึกทางกายที่เรียกว่าวิญญาณเกาะกายไม่สนใจในกายไม่สนใจในความต้องการของวิญญาณคือความรู้สึกนั่นเอง ที่ว่าเสียงทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นภยัยทำอันตรายแก่ความสุขจิตไม่เอาแล้วปล่อยไปเสียนี่ต้องจับภาพกระสินเพื่อให้ทรงกันก่อนนะทุกทุกฌานจะทําที่ไร่าทําคราวใดก็ตามต้องจับภาพกระสินให้ทรงขึ้นก่อนเพื่อเป็นการซ้อมกําลังสมาธิของจิต เมื่อกำลังเขาก็สินส่งตัวดีแล้วตอนนี้ก็เอาละก็าว่ากันว่ากันยังไงก็ว่ากันไปเลยว่ากันส่งเดชไปตามที่ว่านะี่ยต่อมาชั้นที่สามอกกินจัญญายตนะที่ตรงนี้ก็จับภาพกสินให้ส่งตัวีวยก่อนเรื่องภาพกสินนี่ทิ้งไม่ได้จะเป็นกนสินอะไรก็ไม่ว่านะทั้งหมดเนะี่ย ตอนนี้มีเมื่อภาพกระถิ่นปรากฏแล้วก็ถอนภาพกระิ่นทิ้งใช้อารมณ์คำคำว่าไม่มีปรากฏขึ้นกับจิตมองไปดูในอากาศอะไรมันมีบ้างในอากาศเบองบางบ้างเปล่าไม่มีอะไรเหลือเลยตอนนี้หันเข้ามาดูสัตว์บุคคนและวัตถุต่างๆที่เกิดมาในโลกมันก็มีสภาพว่างเหมือนกับไม่มีอะไรในอากาศ ก็มีคนคนมันก็ตายมีสัตว์สัตว์มันก็ตายมีอาคารบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนมันก็พังจะมีต้นไม้ต้นไหลมันก็ตายไอ้ที่มันมีขึ้นใม่ขาดสายก็ก็สร้างขึ้นมาใหม่ของเก่ามันหมดแล้วในเมื่อเราไม่พอใจในร่างกายเสร็จแล้วก็เอาจิตไม่เข้าไปยึดถืออะไรทั้งหมดเทวโลกนี้ทั้งโลกที่เป็นวัตถุที่ปรากฏทั้งเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่ปรากฏ เรากำหนดจิตว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยเอย๊ความจริงนี่มันก็คล้ายวิปัสนาญาณมันเชียเกีนนี้เดียวห่างกันชั่วเช่นผมผ่าสิบหกในเมื่อมีอารมณ์ชินอย่างนี้แล้วจิตมันก็มีสุขยิ่งขึ้นอะไรที่มันปลายกฏขึ้นมาก็ถือว่ามันไม่มีแล้ว อยกินก็ฉังมันอะไรก็ฉังมันให้ร่างกายไม่เฉ่เราไม่ชั่วเราเหมือนกับบ้านเช่าที่เราเอาศัยชั่วคราวถ้ามันจะพังก็เชิญพังต่อไปมันก็พังหมดในโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือโอ้ยเหมือนมิปัสยานเปียกต่อไปตัวท้ทยตัวนี้ชำนาญแล้วตัง้งตั้งนี้ไม่เกี่ยวสิ่งให้มาจับอารมณ์จิต เมื่อมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือแล้วเราจะมีจิตผูกพันมันทำไมต่อไปมันหนาวมันร้อนมันเย็นมันสบายไม่สบายมันหิวมันก็หายอาศัยร่างกายเป็นสำคัญแล้วก็ทำใจเป็นสุขเสียคือไม่สนใจกับทางกายต่อไปที่ได้กล่าวว่าเป็นคนมีสัญญาคือความจำก็เหมือนว่าเป็นคนไม่มีความจำ แต่จำจะจำมันทำไมเดี๋ยวมันก็พังหมดเหมือนกับคนที่มีความรู้สึกว่ากางเกงตัวนี้มันผุแล้วเดี๋ยวมันก็ขาดหมดเราก็หากางเกงใหม่ต่อไปที่มันมีสภาวะด,ดีกว่านี้ไอความสนใจในกางเกงตัวนี้มันก็ไม่มีมันสนใจกางเกงตัวหน้าคือความว่างจากจากสภาวะจากขนาันห้ากับร่างกายความรู้สึกอย่างนี้จะมีขึ้นมาเมืไร แล้วก็ทําใจให้มันทรงตัวอยู่ในฌานสี่เพราะนั้นว่าสมาบัตแปดนี้นี่ครูปฌานสี่รูปฌานสี่ถ้าเราทําได้เข้าถึงที่สุดพอเป็นเป็นพระอนาคามีเราก็ได้ปฏิสัมพิทธญาณละการเป็นพระอรหันต์นั้นมันเป็นของไม่ยากถ้าท่านอนาคามีได้ฌานแปดแล้วแต่ความจริงท่านที่ทปฏิบัติได้สมาบัตแปดไม่เห็นมีใครค้างอยู่ท่านพระอนาคามีเลย ้ามาปฏิบัติวิปัสนาญาณยังไม่เคยเจ็บประวัติพราะอารมณ์ใจโขนชานแปดในรูปฌานสี่นี้มันเหมือนกับวิปัสนาญาณขาดโยตัวตตดกันห้าจริงๆวิเดียวเท่านั้นถ้าเจอวิปัสนาญาณไม่นานนักก็สเ็จอราตผลเป็นพระอริยบุคคลที่พร้อมไปด้วยปริสัมพิทธายานอาบันดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่าน เวลาที่แนะนำกันมันก็หมดแล้วอยากจะทราบรายละเอียดก็ไปดูคากเซทที่มีไว้ที่วัดว่าตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดมีสามคัเซทประโยชน์ก็จะมีกับท่านวันนี้ขอลากอ่อนเพราะเวลาหมดแล้วขอความปรารถนาสมหวังตามที่ท่านตั้งใจเพือ่อในพานจงสำเร็จแก่ทุกท่านสวัสดี